สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลคลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่คุณจะสามารถติดต่อกับเก๋ได้นะจ๊ะ ก็คือใน Facebook ค่ะ เพจดูดวงกับเก๋พยากรณ์ ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะในสถานการณ์ในช่วงเวลานี้นะคะ ว่าในเดือนเมษายนนี้ในภาพรวมของความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็ทำไมเห็นพลังงานถึงช่วงนี้เก๋ว่าคุณดูมีความรู้สึกถึงภาวะรู้สึกมึนๆงงๆอะไรกับเหตุการณ์ตอนนี้อยู่หรือเปล่าคะ เหมือนยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะกับความสัมพันธ์ของคุณนะ ใครมีอารมณ์แบบนี้ด้วยหรือเปล่า พลังงานของไพ่ใบกลาง Energy นะคะ มีไพ่แปดดาบนะ เก๋ว่าช่วงเวลานี้เองอ่ะคุณ เหมือนคุณอยากรู้สึกว่าอยากจะหาคำตอบอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะไปเจอเรื่องราว หรือทำไมคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงตอนนี้มันดูแล้ว มันดูมึนๆนะ แล้วก็มันเหมือนกับ มันทำไมมันดูต่างฝ่ายต่างเงียบๆหายๆกันไปคะ หรือความสัมพันธ์มันดูแล้ว ไม่ค่อย ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยราบเรียบสักเท่าไหร่ ไม่รู้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ มันทำให้ต่างฝ่ายต่างเงียบใส่กันนะ แล้วก็มีความกังวลค่ะ มีความอึดอัดนะ แล้วก็มีความคิดมากนะคะ อาจจะคิดเล็กคิดน้อย หรือคิดในทุกๆอย่างกับเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาด้วยก็ได้นะ ว่า บางทีคุณก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณก็เคย เคยมีความรู้สึกที่ดีๆให้แก่กันนะนะคะ เคยมีความรู้สึกของความผูกพันนะ มีความรู้สึกของ passion นะคะ ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็มีในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนะ เพราะว่ามีไพ่พลังงาน The Lover ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคนที่คุณรักหรือคนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ย ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวของเหมือนกับคุณได้เจอคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะคะ คนที่คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นเหมือน The Lover ของคุณนะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันก็เหมือนกับดำเนินมาด้วยดีมาโดยตลอดนะ แล้วก็มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ใครๆก็มองคุณทั้งคู่ว่าเหมาะสมนะคะ เคียงคู่กัน เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะ แต่ว่าไม่ดู ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่เพื่อเมื่อเวลาผ่านเลยไปคุณมีความรู้สึกว่าทำไมในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูเงียบลงนะมันดูเหมือน passion มันหมดเหมือนต่างคนต่างเงียบนะคะต่างคนต่างไปอยู่ในมุมส่วนตัวของตัวเองนะหรือบางครั้งก็มักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะมาเป็นประเด็นมาเป็นปัญหานะคะแล้วก็ค่อยๆลุกลามบาดบานปลายใหญ่โตขึ้นนะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะยังคิดอยู่ถึงในเรื่องราวอดีตเก่าๆอยู่ค่ะเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับไปมีความสุขเหมือนช่วงที่ผ่านมาเหมือนที่เราเจอกันตอนแรกๆทำไมมันคนคนนั้นมันหายไปนะคะคุณยัง คิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่แล้วก็อยากให้ความความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีถามว่ามันถึงกับแย่อะไรไปเลยไหมมันก็ไม่นะคะแต่มันดูแล้วมันดูหยุดนิ่งนะคะดูหยุดชะงักดูมันเหมือนกับอยู่ใกล้กันก็เหมือนห่างกันนะคะแล้วก็มันในความสัมพันธ์มันดูแล้ว มันดูจืดจางนะคะแล้วก็มันดูเหมือนไม่มีความห่วงใยกันในความสัมพันธ์ค่ะ และด้วยพลังงานของไพ่ The Lover นะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเลือกนะคะระหว่างสองสถานการณ์ด้วยก็ได้นะคะหรือว่าสองเหตุการณ์หรือว่าเลือกกันระหว่างคนสองคนเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ มันอาจจะมีเรื่องความรู้สึกตรงนี้เข้ามาเพิ่มด้วยค่ะ พลังงานของคุณของคนนะคะพลังงานของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือแม้กระทั่งคนที่คุณผูกพันด้วยเนี่ยเก๋ว่ามันอาจจะมีพลังงานของลักษณะเหมือนกับไพ่ Queen of Pentacles นะคะ คือมีพลังงานของความเป็นคนธาตุดินอยู่กับตัวเองอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะราศีมังกรนะหรือราศีกันก็ได้ หรือคนคนนี้จะเป็นคนที่เขาต้องบอกว่าเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเพื่อครอบครัวนะแล้วก็จริงๆแล้วมีจิตใจดีนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะหรือว่าเป็นคนที่ แบบแบบมีบรรยากาศแบบแอบเอาแต่ใจอยู่ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะดูแล้วไม่ค่อยอ่อนโยนนะคะ ช่วงเวลานี้เองเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเวลาคิดอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมานะแต่เขาก็เหมือนกับมีเป้าหมายนะคะที่อยากจะทำให้ความครอบครัวนะคือหรือความรักก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เหมือนเขาเองยังไม่ค่อยที่จะแสดงอะไรความรู้สึกตรงนี้นะคะเหมือนมีความรู้สึกจริงๆเป็นคนดีนะแต่แอบมีความแข็งอยู่ในตัวเองอะค่ะหรืออาจจะมีเวลาเขาเชื่อว่าถ้าสิ่งนี้มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นเขาก็อาจจะอยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ด้วยนะคะหรือช่วงนี้เองเขาอาจจะมีเรื่องราวของความวางแผนอะไรบางอย่างอยู่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการงานการเงินชีวิตมองหาความมั่นคงต่างๆบางครั้งก็อาจจะละเลยคนที่อยู่รอบๆตัวเราเหมือนกับว่าชดเชยเป็นสิ่งของนะคะชดเชยเป็นเรื่องของความมั่นคงต่างๆแต่บางครั้งในเรื่องราวของจิตใจก็อาจที่จะไม่ได้เข้ามาเทคแคร์ดูแลอะไรมากเพราะรู้สึกว่าเหมือนกับมันมีเป้าหมายอื่นที่เขาอยากจะทำเพื่อความสัมพันธ์นะมากกว่านะ เขาอาจจะเหมือนกับ และช่วงเวลานี้เองเนี่ยนะคะด้วยมันอาจจะมีเรื่องราวของบุคคลอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะคุณเองหรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาอยากจะส่ง ข้อความนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะได้ไปพบเจออะไรใหม่ๆนะคะความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งได้ไปเข้ากลุ่มสังคมหรือว่ามีโลกใบใหม่เข้ามาด้วยนะได้ไปเจอเพื่อนใหม่ทิศทางใหม่ซึ่งก็เหมือนกับว่าอาจจะเข้ามาตอบโจทย์อะไรบางอย่างในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้นะคะ เก๋ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้อยากจะทำอะไรให้มันไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะอยู่ในความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งค่ะคุณรู้สึกเหงานะรู้สึกว่าเหมือนกับคุณไม่ได้รับความใส่ใจจากคนที่คุณรักทำให้ช่วงเวลานี้เองคุณอาจจะได้ไปอยู่ในทิศทางใหม่ๆก็ทำให้ได้มีผู้คนนะคะอาจจะพยายามเข้ามาหยิบยื่นไมตรีความรู้สึกนะคะหรือตัวคุณเองก็ได้ เหมือนได้กลับไป ได้เหมือนได้ไปพบเจอสังคมใหม่ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไปกับสถานการณ์ที่เข้ามาทดสอบตรงนี้ด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่า หรือแม้กระทั่งตอนนี้เองนะ ถ้าใครไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคือผู้คนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหาเหมือนกับคุณเบื่อกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะเหมือนคุณอยากจะปลดล็อกตัวเองนะอยากจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นด้วยก็ได้ค่ะนะ จริงๆแล้วถามว่าคุณเสียรู้สึกเสียดายไหมกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาบอกเลยนะคะว่าคุณก็เสียดายทุกอย่างค่ะเพราะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็คุณก็มันเหมือนกับมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันมากมายนะคุณพยายามสานต่อความสัมพันธ์หรือร่วมสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดีมาตลอดนะคะแล้วก็มันก็เหมือนเห็นรูปเห็นร่างของความมั่นคงในทุกๆอย่างนะแต่แล้วคุณก็เหมือนกับลึกๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจบลงไปนะคะ แต่คุณเองกลับมีความรู้สึกว่ามันยังหาทางออกไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปยังไงอะค่ะ และช่วงนี้เองคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องการเวลาต้องการการพูดคุยต้องการการสื่อสารนะคะแต่อีกฝั่งนึงก็เหมือนกับเขาไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้นะคุณก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเหมือนต้องอยู่คนเดียวนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของความห่างก็ได้นะระยะทางนะคะความห่างนะบางคนทำงานคนละที่กันอยู่กันคนละที่ด้วยความห่างต่างๆมันก็อาจจะทำให้ มีเรื่องราวตรงนี้เข้ามาได้นะ ช่วงนี้เองเก๋ว่าตัวคุณนะคะค่อนข้างจะพยายามนะคะพยายามจะใช้หลักของเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วก็พยายามจะทำให้ตัวเองใจเย็นๆลงนะหรือไพ่ในลักษณะแบบนี้ถ้ามีไพ่ Hermit เกิดขึ้นก็แนะนำว่าคุณเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งควรจะต้องใจเย็นๆกันก่อนนะคะช่วงนี้จะตัดสินใจอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยต้องใช้สติมากๆนะคะแล้วก็คงต้องใช้เหตุผลเยอะๆเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตค่ะเพราะภาพความสุขของคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดูดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ร่วมสร้างอะไรด้วยกันมามากมายนะบางทีมันจะให้มาล้มคลืนกันภายในเดือนเดียวเนี่ยมันคงไม่ได้ และด้วยคุณกับเขาเองเก๋ว่าลึกๆนะคะก็ยังเสียดายเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ค่ะ ช่วงนี้เองนะคะจะคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะมีทั้งไพ่ Hanged Man และไพ่ Hermit ค่ะลองใจเย็นๆนะคะลองถามใจตัวเองก่อนนะคะหรือจะทำอะไรตอนนี้ขอให้ใช้หลักเหตุผลเป็นตัวนำนะคะอย่าทำอะไรเพราะว่าอยากจะเอาชนะกันหรืออยากจะประชดกันมันอาจจะไม่ดีที่สุดนะสำหรับการแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะที่พูดแบบนี้ก็คือว่ามันมีไพ่พลังงานเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็ได้หรือฝ่ายเขานะคะหรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีผู้คนใหม่ๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่เหมือนกับว่าก็ มันเหมือนกับอาจจะด้วยเพราะความเหงาอาจจะด้วยระยะทางนะคะหรือว่าความที่ passion มันเริ่มจืดจางกันไปไม่ได้สื่อสารกันมันก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ไปเปิดรับในเรื่องราวตรงนี้เข้ามาได้ค่ะ ทีนี้ไพ่ใบสรุปนะคะมีไพ่ Ace of Cups เก๋ว่าจริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังมีหนทางที่จะเริ่มต้นใหม่ๆกันได้นะคะ แต่ว่าคงจะต้องใช้ความใจเย็นกันนิดนึงค่ะเพราะในบางในบางคนของชาวตุลเนี่ยปัญหาที่คุณทะเลาะกันเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลที่สามด้วยนะมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความไม่เข้าใจกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะการที่ถกเถียงกันนะคะการที่เหมือนกับพอมีอะไรแล้วไม่พูดกันต่างคนต่างเงียบนะคะไม่ได้สื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจมันก็ยิ่งกลายเป็นประเด็นให้มันลุกลามใหญ่โตขึ้นนะไพ่ใบสรุปใบปิดก็คือว่ามันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่เป็นช่วงหนึ่งที่คุณทั้งคู่คงต้องใจเย็นนะใช้ความเป็นน้ำเข้าหากันหน่อยนะคะแล้วก็ เหมือนกับเปิดใจคุยกันนะมันอาจจะหาทางออกที่ดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เพราะจริงๆแล้วคุณกับเขามีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่ด้วยนะคะไพ่พลังงานของ The Lover นะมันน่าจะมีเขาเรียกว่า เอ่อความรู้สึกดีๆที่ยังสามารถปรับจูนอะไรกัน เข้ามาได้ค่ะ นะบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่เข้าเข้ามามีอิทธิพลนะคะที่อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ยังเชื่อมนะระหว่างคุณกับเขาเข้าด้วยกันนะคะครอบครัวนะญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งบุตรหลานบริวารก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณกับเขายังมีจุดเชื่อมใจกันได้นะ มันเหมือนกับ มันกำลังหาทางออกอยู่ด้วยล่ะค่ะนะ มันน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆเกิดขึ้นได้นะคะแต่คงจะต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณต้องใช้สติมากๆทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างค่ะ มีไพ่สามดาบนะคะมีไพ่หกเหรียญมีไพ่เก้าไม้ Ace of Wands นะคะแล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะเกว่าตัวเขาเองก็เสียใจนะคะ กับเรื่องราวทุกอย่างกับเรื่องราวถึงความสัมพันธ์ที่มันมาเป็นปัญหาถึงตรงจุดนี้นะเกว่าเขาเองอาจจะเริ่มมองตัวเองด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเขาทำผิดอะไรกับคุณบ้างหรือเปล่านะเขาละเลยคุณไปบ้างไหม คือ เหมือนกำลังจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของจิตใจมากกว่าเกี่ยวว่าเรื่องอื่นๆเขาก็คงดูแลนะคะแต่ช่วงนี้เหมือนกับ เขาเองอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเขาเองอาจจะมีต้องเป้าหมายในชีวิตด้านอื่นๆที่เขาก็ต้องเหมือนอยากจะทำให้สำเร็จแต่ลึกๆแล้วมันมีไพ่ของอยากการแก้ไขอะค่ะอยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะเพราะว่าเขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณกับเรื่องราวตรงนี้หรือถ้าเขาทำอะไรผิดต่อคุณเนี่ยเขาก็อยาก ให้มีการให้อภัยกันนะคะแต่อาจจะต้องรอเวลานะคะหรือว่าเขาอาจกำลังหาหนทางต่างๆอยู่นะเพื่อที่จะมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะมันคงจะต้องใช้เวลานิดนึงละค่ะนะหรือว่าบางอย่างถ้าคุณทำอะไรให้เขาผิดผิดพลาดพลั้งไปหรือว่าคุณทำอะไรให้เขาเสียใจช่วงนี้เองเขาอาจจะต้องการเวลาเพื่อเพื่อจะกำลังจะอภัยให้คุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่ The Lover ค่ะอืมแล้วก็มีไพ่ Queen of Wands นะจ๊ะมีไพ่เจ็ดเหรียญนะมีไพ่ เอ่ออัศวินถือเหรียญนะคะแล้วก็ไพ่สิบไม้ค่ะก็ต้องบอกว่านะเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคต่างๆคงยังต้องมีละค่ะเพราะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็มีรอยร้าวมาบ้างแล้วมีความเปราะบางนะแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สามารถปฏิปต่อหรือแก้ไขให้มันดีได้นะคะเพราะคุณเองมีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่นะมันมันมีเรื่องของความเชื่อมโยงของจิตใจกันอยู่ค่ะหรือที่ผ่านมาในความสัมพันธ์คุณก็ร่วมสร้างสรรค์หลายหลายอย่างที่มันดีต่อกันมามากดังนั้นช่วงนี้เองนะมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทดสอบใจของคุณทั้งคู่ด้วยก็ได้เพราะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงระหว่างหยุดนิ่งหยุดคิดตรึกตรองนะแล้วก็ ย้อนมองกลับไปที่ตัวของตัวเองทั้งสองฝ่ายว่ามันมีอะไรที่ ที่ยังปรับจูนอะไรกันได้ไหมนะคะเพราะว่าแต่ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็มีรอยอุปสรรคต่างๆมีบททดสอบเข้ามาค่ะแต่มีพลังงานของการเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆได้นะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังหาทางอยู่นะคะว่าจะทำยังไงที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันกลับไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะหรืออาจกำลังจะหาวิธีการหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างกันด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนที่บอกมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจบทสรุปทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้คำตอบ โป๊ะเลยในเดือนเมษายนนี้แต่ก็น่าจะพอเป็นทิศทางที่ดีนะ มีฝั่งหนึ่งกำลังรออยู่นะคะรออยู่รอมองรอพิจารณาสถานการณ์ต่างๆอยู่นะ แต่ลึกๆแล้วก็ยังแอบมองแอบสอดแอบส่องกันอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เฝ้ามองค่ะว่า มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นได้แต่รู้สึกว่าตอนนี้อาจจะเริ่มเบาลงแล้วด้วยนะคะในเรื่องของอารมณ์ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะให้กับชาวตุลบ้างค่ะ มีไพ่ Free Yourself นะคะแล้วก็ไพ่ Attraction นะก็ช่วงนี้นะคะลองปลดล็อกตัวเองในทุกๆอย่างนะคะปลดปล่อยพันธนาการตัวเองที่คุมขังตัวเองอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความเครียดความทุกข์ต่างๆนะคะหรือว่าปัญหาต่างๆที่พันธนาการตัวคุณอยู่เกี่ยวว่าตัวนี้ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการปลดล็อกสิ่งเหล่านี้ออกไปปลดปล่อยพลังงานลบนะคะออกไปจากใจบางทีเวลาคุณ อยากจะให้จะแก้ปัญหาอะไรด้วยพลังงานลบๆเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้ ดังนั้นลองเคลียร์ตัวเองตรงนี้ก่อนนะคะ attraction นะคะก็ต้องบอกว่านะในเรื่องราวของความรักเนี่ย ต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องสนุกสนานกับชีวิตปัจจุบันที่สุดนะคะ เหมือนก็อย่าปล่อยตัวเองให้มันซึมเศร้าไปนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้เหมือนกับมีเสน่ห์มีสีสันนะ มีแรงดึงดูดนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ความรักมันกลับมาชุ่มชื้น กระชุ่มกระชวยขึ้นค่ะ ที่สุดแล้วเหมือนคุณต้องทำให้ตัวเองมีพลังก่อนนะแหละ พลังแห่งความสุขนะคะ พลังงานแห่งความร่าเริงนะคะ พลังแห่งเสน่ห์มันก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ มันก็จะดึงดูดขั้วพลังงานดีๆ เข้ามาให้กับตัวคุณเองได้ค่ะ เหมือนไพ่อยากจะแนะนำให้คุณถ้าตอนนี้คุณเครียดคุณทุกข์อะไรอยู่ ลองเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ค้นหาความสุขตรงจุดนี้ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ